สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักหน่วยบนนะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับสูตรที่มีตัวเลขเพียงแค่ตัวเดียวนะครับก็เป็นสูตรใหม่ นะครับก็มีทั้งหมด3สูตรนะครับที่ผมเลือกมานะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้ง3สูตรนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าสูตรที่ผมเลือกมานี่นะครับมันจะเลือกถูกหรือเปล่านะครับซึ่งแนวทางสูตรนี้ต้องบอกเลยว่ามีหลายสูตรมากนะครับ ก็ขอให้เลือกถูกก็แล้วกันนะครับมาดูวิธีการคำนวณในสูตรที่1นะครับ ใช้หลัก10บนนะบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1บวกหลัก10หน้า ครั้งที่2นะครับ3ครั้งนะครับบวก3คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็คือตัวเลขที่จะมาในหน่วยบนหรือหน่วยล่างนะครับมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ สูตรที่2ใช้หลักหมื่นนะบวกกัน3ครั้งบวกหลักพันบวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวก10หน้าครั้งที่2บวกร้อยท้ายครั้งที่2บวก5คงที่นะครับก็ได้ตัวเด่นตัวเดียว สูตรที่3ใช้หลักพันบวกหน่วยบน บวก10ล่างบวก10หน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่2ก็ได้ตัวเดียวเช่นกันนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมลงไว้นะครับตั้งแต่งวดแรกย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก0 1 9 2ตัวล่าง6 5นะครับ สูตรที่1เนี่ยคำนวณได้เลข5สูตรที่2คำนวณได้เลข5สูตรที่3คำนวณได้เลข9นะครับ มาดูว่าตัวเลขนะครับ เข้าหลักไหนบ้างนะครับสูตรที่1นี่เลข5เข้าในตำแหน่ง หลักหน่วยล่างนะครับสูตรที่2นี่ก็เลข5เข้าหน่วยล่างเช่นกัน สูตรที่3เลข9เข้าที่หน่วยบนนะครับ ดังนั้นงวดนี้ก็จะมีทั้งหน่วยบนและหน่วยล่างครบหมดเลยนะครับ9เข้าหน่วยบน5เข้าหน่วยล่างนะครับ ก็ถูกทั้ง3สูตรนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลข3กับเลข9นะครับ สูตรที่1เลข3สูตรที่2กับสูตรที่3ได้เลข9นั่นหมายความว่า จะมีหน่วยบนอยู่1ตัวนะครับแล้วก็จะมีหลักหน่วยล่าง อยู่1ตัวเหมือนกันแต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับมาดูผลรางวัลที่ออก 90399นะครับ เลข3เนี่ยตัวเดียวเนี่ยนะครับเข้าที่หน่วยบนนะครับ เลข3เข้าที่หน่วยบน ดังนั้นเลข9 2ตัวที่เหลือมันก็จะต้องลงไปที่อยู่หน่วยล่างนะครับ นี่นะครับมันก็จะมาอยู่ที่หน่วยล่างเพราะตัวหนึ่งเข้าบนแล้วนะครับ ก็ถูก ทั้ง3สูตรนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรที่1ได้เลข2สูตรที่2ได้เลข9สูตรที่3ได้เลข2ก็จะมีแค่เลข2กับเลข9นะครับมาดูว่าตัวไหนเข้าบนตัวไหนเข้าล่างนะครับ เลข2นะครับ ที่มีอยู่2สูตรเข้าที่หลักหน่วยบนนะครับ2ก็จะเข้าที่หน่วยบนส่วนเลข9ตัวเดียวนะครับก็จะต้องลงที่หน่วยล่างนะครับนี่นะครับจะมาหน่วยล่าง ก็ถูกทั้ง2สูตรนะครับ งวดถัดมาสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3คำนวณได้เลขเดียวกันนะครับคือได้เลข0ได้เลข0ได้เลข0ผลรางวัลที่ออกคือ87230นะครับ งวดนี้เลข0เข้าหน่วยล่างนะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่4งวดถัดมานะครับสูตรแรกเนี่ยได้เลข5สูตรที่2ได้เลข6สูตรที่3ได้เลข6ดังนั้นก็จะมีแค่เลข5กับเลข6มาดูว่าตัวไหนเข้าหน่วยบนตัวไหนเข้าหน่วยล่างนะเลข5ตัวแรกนะครับ เข้าในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับเลข5ก็มาหน่วยบน ส่วนเลข6ที่มี2ตัวเข้าที่หน่วยล่างนะครับ ก็ถูกทั้ง3สูตรนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลข0นะครับ ตัวแรก แล้วก็เลข2มีอยู่2สูตร มาดูผลรางวัลที่ออกนะครับ530นะครับเลข0ตัวแรกเนี่ยเข้าที่หน่วยบน ดังนั้นเลข2ที่มี2ตัวจะต้องลงหน่วยล่างนะครับนี่ก็จะเข้าหน่วยล่าง ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาสูตรที่1นะครับได้เลข3สูตรที่2ได้เลข1สูตรที่3ก็ได้เลข3ก็มีตัวเลขเพียงแค่2ตัวคือ1กับ3เท่านั้นนะครับ มาดูผลรางวัลที่ออกนะครับออก4 5 3 1 1นะครับ เลข3ที่มีอยู่2สูตรเข้าที่หน่วยบนนะครับเข้าที่หน่วยบน ส่วนเลข1ตัวนี้ก็จะเข้าที่หน่วยล่าง งวดถัดมานะครับสูตรแรกได้เลข7สูตรที่2ได้เลข7สูตรที่3ได้เลข2ก็จะมีตัวเลขเพียงแค่2ตัวเนาะก็มีแค่7กับ2เท่านั้นนะครับ7กับ2ผลรางวัลที่ออกคือ7 8 2 6 7นะครับ เลข7นะครับ2ตัวนี้นะครับเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ มันจะเข้าหลักร้อยด้วยเราไม่นับนะครับเราต้องการแค่หน่วยบนกับหน่วยล่างเท่านั้นนะครับดังนั้นเลข2ตัวที่เหลือมันจะต้องอยู่ที่หน่วยบนนะครับ นี่นะครับก็จะอยู่ที่หน่วยบนเลข2ก็เข้าทั้ง3สูตรนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับ คืองวดล่าสุดสูตรที่1ได้เลข8สูตรที่2ก็ได้เลข8สูตรที่3ได้เลข1ก็มีตัวเลขเพียงแค่2ตัวคือ8กับ1เท่านั้นนะครับ ผลรางวัลงวดล่าสุดออก7 4 7 8 9 1นะครับ เลข8ที่มีอยู่2ตัวนะเข้าที่หน่วยบนนะครับเข้าที่หน่วยบน ดังนั้นเหลืออีกตัวเดียวเลข1ท่านผู้ชมก็ต้อง เอาไว้ที่หน่วยล่างนะครับ มาดูนะมันออก91นะครับเห็นไหมครับ91มันก็อยู่ที่หน่วยล่างเลข1ก็ถูกต้องนะครับ งวดที่จะถึงนี้อยากให้มันเข้าแบบนี้จังเลยนะครับกลัวมันจะหลุดอย่างเดียวนะครับ มาดูงวดใหม่นะครับ ว่าทั้ง3สูตร คำนวณได้เลขอะไรนะครับ มาดูสูตรที่1ก่อนนะครับ ใช้หลัก10บนนะครับเลข7บวกหลักหน่วยล่างเลข1บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1เลข1แล้วก็บวกหลัก10หน้าครั้งที่2 3ครั้ง3 9 27ตัวสุดท้ายบวก3บวก3คงที่นะครับ7บวก1ได้8 8บวก1ได้9 9บวก27ได้36 36บวก3 39ได้เลข9นะครับ สูตรที่1ได้เลข9ไม่รู้งวดนี้ใครชอบเลข9หรือเปล่า สูตรมันคำนวณได้เลข9นะครับ สูตรที่2นะครับ มาดูว่าจะได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่2ใช้หลักหมื่นบวกกัน3ครั้ง1บวกกัน3ครั้งได้3บวกหลักพันเลข5บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข1บวก10หน้าครั้งที่2เลข9บวกร้อยท้ายครั้งที่2เลข2ตำแหน่งสุดท้ายบวก5คงที่นะครับ3บวก5ได้8 8บวก1ได้9 9บวก9ได้18 18บวก2ได้20 20ก็เป็น25นะครับ ได้เลข5เป็นตัวเด่นตัวที่2นะครับ ได้เลข5มาดูสูตรสุดท้ายในสูตรที่3นะครับ ใช้หลักพันนะครับหลักพันเลข5บวกหน่วยบนเลข8บวก10ล่างเลข9บวก10หน้าครั้งที่1เลข2บวกหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง1บวก1ได้2บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2เลข2นะครับสูตรนี้จะไม่มีบวกเลขคงที่นะครับก็เท่ากับเลย5บวก8ได้13นะครับ13บวก9ได้22 22 23 24 25 26 27 28นะครับ ได้28ได้เลข8ตัวเดียวนะครับ ตัวเลขทั้ง3สูตรไม่เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ตัวไหนจะอยู่หน่วยบน ไม่รู้ตัวไหนจะอยู่หน่วยล่างนะครับ แต่ถ้าถามผมว่า เลข5เนี่ยมันมีโอกาสที่จะอยู่หน่วยบนนะครับแต่มันก็จะมีสูตร หลักหน่วยบนตัวเดียวที่ยังเหลืออยู่ในงวดที่ผ่านมานะมันจะมีเลข9อยู่สูตรหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลงให้ดูในคลิปหน้านะครับ บางครั้งก็เลข9สำหรับใครชอบก็อาจจะมาได้เหมือนกันนะครับในตำแหน่งหน่วยบนเนาะถ้าใครชอบ เพราะว่ามันมีสูตรเก่าที่หลงเหลือมันจะมีสูตรเลข9อยู่ตัวหนึ่งนะที่ผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับสูตรมันอาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดก็ไม่มีใครรู้นะครับ จะรู้ก็ต่อเมื่อวันที่สลากออกก็คือวันที่16นั่นแหละครับ เห็นว่าข้อมูลมันมีเพียงแค่ ตัวเดียวเท่านั้นนะครับก็เลยเอามาลงให้เพราะว่าสูตร10บน10ล่างลงแล้วก็เหลือแค่ สูตรหน่วยบนหน่วยล่างนะครับ ใครชอบสูตรไหนก็เลือกเอานะครับสูตรมันก็มี มากมายหลายสูตรนะครับ โดย ส่วนตัวเองก็ดูยากนะว่าสูตรไหนมันจะเข้านะครับยิ่งดูเป็น 20-30 สูตรนี่งงนะครับงงไม่รู้จะเอาสูตรไหนมาให้ดูนะครับ เห็นว่าสูตร 2-3 ตัวนี้มันอยู่ในอันดับต้นๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า อาจจะไปลงสูตรหลักหน่วยบนตัวเดียวให้ดูอีกสักสูตรหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ